Close.
Target area updated. Move to the hard point.
心配するな。援護は任せろ。
อ่าสวัสดีครับทุกคนครับพบกลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะจะมาแนะนำ build build หนึ่งนะครับผมที่ผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เครดิตก็ต้องขอบคุณคุณเนเมซิสนะครับ คุณบอมเพื่อนผมเองนะครับผมที่ทำปืนนี้แต่งปืนนี้บิวปืนนี้มาให้นะครับ แล้วพบว่าปืนแม่งโคตรนิ่งเลยครับผมเนี่ยดู โอ้โห คือนิ่งจริง ๆ เหมือนไม่ใส่ recoil มา เหมือน dev เขาลืมใส่ recoil มา คือเด็ดมากๆนะครับ แล้ว range อะไรเงี้ยคือดีหมดนะครับ ใครที่ใช้เมาส์มันแม่นๆนะครับ ลองไปดูนะครับ ผมว่าแทบจะไม่มี recoil หรือมีน้อยมากๆ เห็นป่ะดูดูยิง เออ แต่นี่ผมยิงวืดเอง <laughs> นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง gameplay นี้นะครับผมใจนำเสนอมากนะครับ เพราะว่าเป็น gameplay ที่ผมได้ เอ็ม จี บี นะครับ หรือว่า Nuke นั่นเองนะครับผม ท้ายสุดแล้วนะครับ ก็บอกเลยนะว่าเป็น build ที่สนุกมาก แล้วก็เป็น build ที่อ่าขาลุยก็ได้ ขาแคมป์ก็ดี ขาดักก็โอนะครับผม ฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ลองเอาบิวนี้ไปใช้ดูนะครับผม จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เรามา breakdown กันเลยดีกว่าครับว่าผมบิวปืนอะไรนี้ไว้บ้างนะครับ อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็นของแต่งนะครับของปืน Striker นะครับ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ย ก็จะมีของแต่งอันใหม่นะครับ ก็คือ Quad Master อ่า Quarter Master ดิ Quarter Master Suppressor นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าของแต่งชิ้นนี้ค่อนข้างโหดเลยนะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าหลายๆปืนเนี่ยผมก็จะมาใช้เจ้า Suppressor ตัวนี้ทุกครั้งเลยนะ เพราะว่ามันให้ horizontal recoil สูงลดลงสูงสุดถึงลบยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ recoil กันคลิกกับ vertical recoil สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ เอ ดี เอส กับ Sprint to Fire ผมมองว่าไม่ค่อยส่งผลกับปืนนี้สักเท่าไหร่นะ ฉะนั้นก็คือใช้ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Under Barrel ผมยังใช้ของเก่าอยู่นะครับ ก็จะเป็น Bruen Pivot นะครับ นี่เลยนะครับ หลักๆก็จะเพิ่มในส่วนของ recoil กันคลิกกับ vertical recoil เช่นกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Barrel นะครับ ก็จะเน้น Bullet Velocity กับ Range นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับจริงๆสลับได้นะครับ ระหว่างแมกกาซีนกับกล้องแล้วแต่ความถนัด ถ้าคุณไม่ถนัด Iron Sight เนี่ยคุณก็ใช้ใช้กล้องอะไรก็ได้ เอ็ม เอ็กซ์ สาม Reflector Glass เจ เอ เค Glasslet อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำสองตัวนี้ที่ผมใช้เองนะ แต่ด้วยความที่ Iron Sight ของปืนเนี้ยค่อนข้างดีอยู่แล้วในมุมมองผมนะ ผมก็เลยย้ายไปไปใช้นี่แทนนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับสต็อกนะครับ ก็เอาแบบไหนๆจะนิ่งแล้วก็ไปให้สุดเลยครับ ก็จะมาที่ Lachmann Recon ตัวนี้เลยนะครับก็ดีสุดละผมว่า โอเค เรามาลองยิงกันดูดีกว่า นี่ เห็นปะ นิ่งปะ มันจะดีดขึ้นข้างบนนิดนึงเป็นแบบหลักมิลลิเมตรอ่ะ คุณก็แค่กดอนาล็อกหรือว่าดันเมาส์ลงนิดนึง แค่นั้นเองครับผม นิ่งมาก อ่าครับ เราก็มาต่อกันที่ gameplay นะครับ จริงๆ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็น gameplay ที่ผมอัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มาทำเป็นเหมือน commentary กันนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็น gameplay ที่ผมได้ nuke นะครับ หรือว่า เอ็ม จี บี นะครับ ก็คือ ฆ่า สามสิบ ตัวโดยไม่ตายนะครับผม ซึ่ง การมาทำในด่านเล็กๆ อย่างเช่นด่านลัสเงี้ยสำหรับผมก็ถือว่า ค่อนข้างยากเลยนะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างฟลุกอยู่ อืม จะเรียกว่าฟลุกได้ไหมก็น่าจะได้นะครับผม ก็นะครับ เวลาเราจะเล่นให้ได้ เอ็ม จี บี นี่เรื่อง Objective นี่เอาไว้ที่หลังนะครับผม เกมนี้บอกเลย Objective Capture ศูนย์นะครับ <laughs> สารภาพเลยครับผม ยอมรับเลย นะ แต่ว่าก็เล่นเอามันนะเนาะ ผมไม่ค่อยซีเรียสแพ้ชนะอยู่แล้วเกมนี้ ไม่ได้เล่นโหมด rank ด้วยนะ ฉะนั้นทุกคนก็ใจเย็นๆกับผมหน่อย โอเค จริงๆก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับ ก็ให้ดูความนิ่งของปืนกับ gameplay ไปละกันนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยไหลเลยให้ท่านผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยนั่งดู gameplay เอ็ม จี บี ปืน Striker นะครับ แต่งนิ่งๆนะครับ เด็ดๆนะฮะ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมลองเอาคลาสบิวปืนเนี้ยไปลองใช้ดูนะครับ แล้วผมคอมเมนต์มาบอกผมทีว่า ดีไหมนะ โดยเฉพาะกับทั้งเมาส์แล้วก็ทั้งจอยเนาะอ่าจอยผมลองมาให้ละก็ดีมากๆเลยนะ อย่างมากสุดก็แค่กดลงนิดนึงแบบเป็นแบบหลักมิลลิเมตรอ่ะ เออ นะครับ แล้วก็ระยะใกล้ก็โอเค ระยะไกลก็โอเค ระยะกลางก็โอเค แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบดีสุดๆไปเลยอะไรขนาดนั้นนะ เออ ก็อยากให้คุณผู้ชมลองลองดูนะครับผม โอเคครับผม หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ท่านจะอยาก request build ปืนไหนอะไรไงก็บอกผมได้นะ ผมจะลองบิวปืนมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่าสำหรับสาย mobile นะครับ Mobile Warzone ก็ผมว่าน่าจะเอาไปลองได้นะ เพราะว่าเป็นเป็นปืนเก่าอะ เออ แต่มีข้อแม้คือคุณต้องมีของแต่งไอ้ Quarter Master ของ Silencer ก่อนเนาะ Suppressor ก่อนเนาะ นะ เพราะถ้าไม่มีของแต่งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยช่วยสักเท่าไหร่นะนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าของแต่ง อ่าที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยล่าสุดเนี่ยสองสามตัวเนี่ยคืออย่างโหดเลยนะแบบมันช่วยให้ปืนกากๆนะฮะปืนหนึ่ง นะครับกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีขึ้นมาได้เยอะเลยนะเพราะว่ามันลด recoil อะไรเงี้ยอย่างเยอะเลยนะ เออผมว่าก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะสิ่งที่ชื่นชม Sledgehammer ที่เขาทำมานะฮะ โอเคครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากดู gameplay เงียบๆนะครับก็ เชิญเรียนเชิญเลยนะครับผม ถ้าอยากดูว่าผมได้ nuke ได้ยังไงนะครับสามสิบ
Hardpoint compromised. Secure the area.
kill เดินไม่ตายเนาะทำยังไงนะครับ ก็รอติดตามจนจบจบคลิปได้เลยนะสำหรับใครที่ดูจนจบนะครับ ก็บอกได้เลยว่าต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วย support ช่องเล็กๆของผมช่องนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ Have a nice weekend ครับทุกท่าน โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Hardpoint relocating. Stand by. Friendly precision airstrike inbound. Hardpoint relocated. Secure the target area. U A V standing by. Enemies inside the perimeter. Confirming next hardpoint. Stand by. Target area updated. Move to Pearson ready for tasking. Drone ready. Hardpoint compromised. Secure the area. Enemies inside the perimeter. Hardpoint relocating. Stand by. Hardpoint compromised. Secure the area. Hardpoint relocated. Secure the U A V ready to deploy. Mission time is half over. Maintain the lead. You're halfway to mission complete. Finish it.
Enemies inside the perimeter.
Copy that. U A V is on station.
Confirming next hard point. Stand by.
U A V is being fuel. R T B at this time.
Friendly U A V online. Target area updated. Move to the hard point. Hard point compromised. Secure the area. Drone ready. U A V standing by. Hardpoint relocating. Stand by. Friendly Mosquito active.
Copy. U A V orbiting the A O. Recon.
Hardpoint relocated. Secure the target area.
U A V is being fuel. R T B at this time.
Friendly Mosquito deployed. L G V standing by. Enemies inside the perimeter. Hardpoint compromised. Secure the area. Confirming next hardpoint. Stand by.
Damn, that shit was close.
Target area updated. Move to the hardpoint.
心配するな。援護は任せろ。
The mission is complete. Good work.